เราตกหลุมรักคนหนึ่งครับในค่ำคืนหนึ่งครับผมแล้วก็อยากจะดูแลเขาไปทั้งคืนเลยเป็นที่มาของคำว่า All Night ครับผมและแน่นอนอาชีพนี้ก็มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วนะครับก็เลยพร้อมครับพร้อมสู้ไปด้วยครับ สวัสดีครับ TYTAN จาก โฟร์ วัน Music ครับผม ครับผมเพลง All Night นะครับก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาโรแมนติกครับ feel ประมาณว่าเราตกหลุมรักคนหนึ่งครับในค่ำคืนหนึ่งครับผมแล้วก็อยากจะดูแลเขาไปทั้งคืนเลยเป็นที่มาของคำว่า All Night ครับผมเป็นสไตล์ อาร์ แอนด์ บี Hip Hop ก็ว่าได้ครับโดยคอร์ดเพลงนะครับจะมีความนุ่มนวลครับแต่ว่าเบสกับกลองก็จะมีความหนักแน่นนะครับก็จะสนุกแล้วก็ฟังง่ายครับผม ครับผมส่วนแรงบันดาลใจเพลงนี้ครับเรื่องเนื้อหาเนื้อเพลงนะครับก็ต้องบอกว่าเกิดจาก feel ณตอนนั้นเลยครับก็เขียนเพลงในยามค่ำคืนนะครับเลยทำธีมให้เป็นค่ำคืนครับเป็นค่ำคืนที่เราตกหลุมรักคนคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม ครับ การได้ร่วมงานกับ LOCO นะครับต้องบอกว่าผมเป็นแฟนเพลงของ LOCO อยู่แล้วครับแล้วก็พอทราบว่าจะได้ร่วมงานกันอยู่ในเพลงเดียวกันนะครับก็ตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับเหมือนฝันเป็นจริงเลยครับผม ดีใจมากๆครับชื่นใจมากๆเพราะว่าทั้งผมและทีมงาน โฟร์ วัน Music ทุกคนก็ตั้งใจมากๆครับผมก็ตั้งใจฝึกซ้อมมานานพอสมควรครับแล้วก็เตรียมงานนี้ให้มันออกมาดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับผม เอาจริงๆส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆผมจะเป็นคนที่บอกตัวเองตลอดว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้เราพัฒนาตัวเองได้เสมอครับก็และแน่นอนอาชีพนี้ก็มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วนะครับก็เลยพร้อมครับพร้อมสู้ไปด้วยครับ สำหรับผมตอนนี้ก็คือมันเป็นงานที่รักครับก็เลยรู้สึกสนุกครับสนุก enjoy แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างที่ได้เรียนรู้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความยากลำบากอาจจะเป็นตอนเตรียมเพลงนี้ครับช่วงไป train ที่เกาหลีครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดครับแล้วก็ต้องมีกักตัวครับบินไปเกาหลีกักตัวรอบนึงกลับมาไทยกักตัวรอบนึงอย่างนี้ครับก็รวมๆแล้วกักตัวไปน่าจะเจ็ดสิบกว่าวันได้ครับผม การเป็นศิลปินนะครับผมหวังว่าจะได้สื่อสารกับแฟนๆครับผ่านเพลงครับตอนนี้เพิ่งปล่อยไปเพลงเดียวนะครับเป็น debut single ก็ส่วนตัวอาจจะรู้สึกว่าเพลงเดียวอาจจะไม่ได้เล่าถึงทุกมุมของผมได้นะครับก็อยากจะปล่อยอีกหลายๆเพลงครับให้ทุกคนได้รู้จักผมมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นในหลายๆมุมนะครับแล้วถ้าผมยังทำตรงนี้ยังไม่สำเร็จก็ยังไม่อยากโฟกัสงานอื่นก็ยังไงอยากโฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยครับผม แน่นอนเพลงตัวเองผมก็จะคอยทำเรื่อยๆจะคอยพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็อยากทำเบื้องหลังด้วยครับอยาก produce เพลงให้คนอื่นให้น้องๆในค่ายด้วยครับก็ต้องรอติดตามกันครับผม ครับผมก็ต้องขอฝากเพลง All Night Featuring LOCO ด้วยนะครับตอนนี้ เอ็ม วี ก็ปล่อยแล้วนะครับสามารถรับชมได้ที่ YouTube โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับแล้วก็ stream ได้ทุก streaming platform เลยครับผม